ได้ยินไหม หัวใจฉัน มันคอยอยู่ตรงนั้นรอให้เธอเปิดดู
ก็ ขอเลือก
พี่ปาง ไอ้ใครเชียร์วะ
ขอเลือก พี่สุเมธกับพี่ปังค่ะ
โอ้ยได้สักที
โอ้ยเนี่ย
เขียนเพลงอะไรให้ร้องดีเนี่ย ขอบคุณนะครับเรามาเป็นบ้านเดียวกันแล้ว เหนื่อยมากดีใจจังบ๊ายบายเจอกันเจอกันเจอกันตีมือดีด้วย ขอบคุณเสียงจากข้างหลังครับขอบคุณครับ ผมจะดูแลน้องคนนี้ให้ดีที่สุดครับ
เก่งมากเลย
โอ้ไม่ต้องขอบคุณค่ะเก่งมากๆเก่งมากๆเยี่ยมจริงๆเลยทำไมเลือกโค้ชสุเมธกับโค้ชตัง
เพราะเขาพูดอะไรโดนใจนิดนึงอะ
ที่พี่สุเมธเขาพูดหรือเปล่าว่าเคยเล่น musical ก็เลยชอบสู้ต่อไปนะครับรอบ battle นะครับ
ที่ Center Point Studio บรรดาเด็กๆต่างเตรียมพร้อมที่จะมาสร้างเซอร์ไพรส์บนเวที Blind Audition กันอย่างคึกคัก
สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงเพ็ญมณีอเนกธรรมกุล ชื่อเล่นชื่อน้องไข่มุกค่ะ อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 โรงเรียนศึกษานารี อายุ 13 ปีค่ะ ประมาณ 3 ขวบค่ะ คุณพ่อชอบเปิดเพลงให้ฟัง แล้วก็หนูก็ชอบร้องเพลง แล้วก็เต้นอยู่ข้างหน้ารถนะคะ นั่นก็เป็นจุดเริ่มต้น
คือนอกจากชอบร้องแล้วคือไปสมัครเรียนร้องเพลงเองด้วยที่ไม่บอกคุณพ่อคุณแม่ก่อน
เห็นเพื่อนแบบอุ๊ยร้องเพลงเพราะจังเลยอ่ะ ก็เลยแบบนั่งรถไปกับเพื่อน ถึงที่โรงเรียนสอนร้องเพลง ก็สมัครเลย สมัครเอง
แล้วคุณพ่อคุณแม่ได้ยินตอนนั้นเป็นไงตกใจไหมคะ
คือผมชอบ
ค่ะ
เพราะเมื่อสมัยผมไม่รุ่นผมไปเล่นดนตรี
ค่ะสนับสนุนเต็มที่ทราบมาว่าน้องไข่มุกมีโอกาสได้ร้องเพลงต่อหน้าพระพักตร์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวด้วย เหตุการณ์เป็นยังไงคะตอนนั้น
พอดีวันนั้นเนี่ยมีการประกวดร้องเพลงกันที่สวนสมเด็จย่าที่วัดอนง ในหลวงตอนเสด็จเป็นการส่วนพระองค์
ค่ะ
คือรู้สึกตื่นเต้นนะคะ แล้วก็ดีใจด้วยค่ะ ครั้งหนึ่งในชีวิตของเราก็เคยเข้าเฝ้าท่านเหมือนกัน
พี่จอยเชื่อว่าตอนนี้เนี่ยจะเป็นอีกหนึ่งครั้งที่หนูจะภูมิใจในตัวเองมากๆที่จะขึ้นมายืนอยู่บนเวที The Voice Kids เพราะฉะนั้นทำให้ดีที่สุดนะคะ
ว่าพลางทางซ้อม ซ้อมหาความชำนาญอีก7 วันจะแต่งงานมีพ่อบ้านรวมเรียงหุยอายหุยอาย ซ้อมหีบซ้อมจับแล้วซ้อมขยับปูเตียงสะบิงสะบัดดัดสำเนียงอ่อนเสียงใส่แจ๋วพี่จ้า หนาวมะหนาวมะ น้องหนาวแล้ว พี่จ้า หนาวมะน้องหนาวผิวกายแผ่วแผ่วใกล้เข้ามานิดขยับเข้ามาหน่อยห่มผ้าให้หน่อยน้องหนาวแล้ว ว่าพลางทางซ้อม สมมุติว่าคุณพ่อบ้านเอาแต่ยิ้มหน้าบ้านเอาแต่จ้องมองเรา หุยอายหุยอาย ซ้อมอ่อนซ้อมอ่อนสมมุติว่ามอนคือเขาไปแอบกระซิบเบาเบาพี่จ้าน้องหนาวแล้วพี่จ้า หนาวมะหนาวมะ น้องหนาวแล้ว พี่จ้า หนาวมะหนาวมะ น้องหนาวแล้ว
สวัสดีค่ะ
เออ
สวัสดีค่ะ
โอ้โหเสียงพูด
ชื่อน้องไข่มุกค่ะ
เสียงพูดกับเสียงร้องมัน
น้อง ก็มีอยู่ในโหมดเพราะเขาเมื่อกี้เขาใช้เสียงหลายโหมดมากในการร้องเออ
มีไหม เอ อ หน
น่าจะ
เก่งอ่ะ
ู
หนาวอยู่นะคะกระโปรงมันสั้นนะคะ
ไม่มันไม่ใช่
เฮ้ยใส่กางเกง
แต่มันมีกางเกง
เออให้มันรู้มั่ง
ไงล่ะแก้ให้เรียบร้อย
ท่าทางจะไม่ใช่คนร้องเพลงแบบเพิ่งร้องอ่ะร้องมานานร้องแต่เด็กอะถ้าร้องได้ขนาดเนี้ยใช่ไหมคะ
เออ อืม
ก็ฝึกร้องตั้งแต่3 ขวบค่ะ
ประสบการณ์ร้องเพลงมาเยอะแค่ไหนเล่าให้มันฟังนิดนึง
ที่ประทับใจมากๆร้องเพลงต่อหน้าพระพักตร์ในหลวงค่ะ
โอ้
โอ้โห
งามมาก เพลงอะไรคะตอนนั้น
ก็วันนั้นไปประกวดอะค่ะ แล้วที่ทางจัดงานก็คือสวนสมเด็จย่า เขาก็บอกว่าในหลวงท่านจะเสด็จเป็นการส่วนพระองค์ ทางกองประกวดอะค่ะ จะคัดเด็ก 14 คน ร้องเพลงใต้ร่มพระบารมีค่ะ ก็เลยได้อยู่ใน 14 คนนั้นนะคะ
โอ้
โอ
ยินดีด้วยค่ะเป็นบุญละค่ะ
้ โอ้โห
เป็นบุญละ เสียงสวรรค์จริง
โค้ชอิจฉาโค้ชยังไม่ได้ถวายงานพระองค์ท่านเลยถวายทุกพระองค์แล้วเหลือแต่พระองค์ท่านนี่แหละครับ
มีบุญแท้ๆค่ะพี่มีอะไรจะบอกไหมคะก่อนที่จะไม่ได้เจอกันนะคะ
ฮะ
อ้าวก็พี่เดี๋ยวก็ไม่ได้เจอเพราะนี่ทีมหนูของหนู
ไม่ใช่วันสุดท้ายที่เราจะมีชีวิตกันใช่ไหม
เก่งมากต้องเรียกว่าชมดีกว่าเก่งมากเก่งมากแล้วเป็นคนที่สามารถดึงคือมีอาวุธครบและก็สามารถใช้ได้อย่างคล่องแคล่วทุกอย่างด้วย เรียกว่าจอมยุทธเรียกจอมยุทธได้เลยครับผม
ไปขอบคุณนะคะแล้วเราเจอกัน
ค่ะ พาเข้าบ้าน
วิตัวใกล้เราเลยอ่ะ
เฮ้ยนี่มันเงากันหรือเปล่าเนี่ยๆโอ้
จริง
ยิ้มเหมือนกันด้วยอ่ะ
นิสัย
ขอบคุณค่ะ
แล้วเขาก็มาเจอกัน
จริง
เก่งจังเลยลูกแม่ขอบคุณพี่กบด้วยใจแล้วลูก
มากๆเก่งมากๆลูกเล่นแพรวๆจริงๆนะครับสั่งได้หมดทุกอย่างเลย
เขาออก
เยี่ยม
สวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงสิรินจิตคล่องทรัพย์ค่ะชื่อเล่นชื่อใบปามค่ะหนูชื่อเด็กหญิงสริญญาจิตคล่องทรัพย์ชื่อเล่นชื่อใบเฟิร์น
แยกยังไงคะเวลาแยกใบเฟิร์นกับใบปาล์ม
พี่บางเขาจะมีไฝที่หน้าผากตรงนี้นะคะ
อ๋ออย่างนี้เวลาเราไปไหนต้องเปิดโชว์ใช่ไหมจะได้แยกได้
นิสัยเหมือนกันนะคะสำหรับหนูหนูว่าไม่เหมือนนะคะพี่บอม <laughs> พี่บอม <laughs> ยังไงอะพี่บอมจะออกดุๆกว่าเพื่อนๆกลัว <laughs> เนี่ย
แล้วอย่างการประกวด The Voice Kids นี่คือใครเป็นคนแบบว่าเริ่มคะ
เราก็ติด The Voice ค่ะก็เลยติดไปด้วยพอมี Voice Kids ปุ๊บก็
ปีนี้เขาให้มาคู่ก็เลยอยากมาลองสมัครคู่ดูอะค่ะ
มันต่างกับแบบเดี่ยวตรงที่
มันไม่ตื่นเต้นเท่าเป็นเดี่ยวมั้งคะเพราะว่ามันแบบ
สองคนมันเหมือนสงสัยจะแบ่งความตื่นเต้นกันคนละครึ่งมั้งคะ
เป็นไงบ้างคะจะขึ้นเวทีแล้ว
ตื่นเต้นมากเลย
ใครตื่นเต้นกว่ากัน
เราตื่นเต้นมากกว่าค่ะ
นี่ต้องตื่นเต้นนะ
ช่วยให้ทุกคนไม่ตื่นเต้นเลยนะ
โอ้พร้อมไหมคะที่จะสนุกบนเวที
พร้อมค่ะ
พี่จอยเอาใจช่วยนะคะพร้อมนะไป
เริ่มใจสั่น
So rare to
Find a friend like you. Somehow when you're around, the sky is always blue. The way we talk, the things you say, the way you make it all okay, and how you know all of my jokes, but you laugh anyway. If I could wish for one thing, I'd take the smile that you bring. Wherever you go in this world, I'll come along. Together we dream the same dream. Forever I'm here for you, you're here for me. Oh, oh, two voices, one song. And anywhere you are, you know I'll be around. And when you call my name, I'll listen for the sound. If I could wish for one thing, I'd take the smile that you bring. Wherever you go in this world, I'll come along. Together we dream the same dream. Forever I'm here for you, you're here for me. Oh, oh, two voices, one song.
โว้วฝาแฝด
ชื่ออะไรคะ
ชื่อใบเฟิร์นค่ะ ชื่อใบปาล์มค่ะ
โอ้ยหน้าตาเหมือนกันเลย
เมื่อกี้ใครร้องภาษานะจ๊ะ
ใครร้อง
หนูร้องค่ะ
หนูร้องเสียงสูง
ก็แยกไม่ออกอยู่ดีว่าหน้าตาเหมือนกันถามไปทำไมไม่รู้
ใบเฟิร์น
ใบเฟิร์นกับใบปาล์ม
ใบปาล์ม
ค่ะ
อันนี้ใบสั้นค่ะ
วัวควายแล้วค่ะ
ขอบคุณมากครับ
พี่เป็นไบโพล่าค่ะพี่คะพี่หลายบุคลิก
หนูก็นึกว่าใบก้อน
ใครเป็นน้องนะ
หนูเป็นพี่ค่ะ หนูเป็นน้องค่ะ
ห่างกันแค่ไหนคะ
1 นาทีค่ะเพราะว่าตอนออกมาหนูเกาะพี่ปั๊มแน่นไม่ยอมปล่อยค่ะ พี่ปั๊มเขาก็เลยรำคาญ
จำได้เลยเหรอ
แล้วเที่ยวนี้มาประกวดในใครชวนใครล่ะพี่น้องน่ะ
ก็ชวนกันนะคะ แต่ว่ามาด้วยกันหนูเป็นคนอยากร้องคู่ก็ชวนพี่ปั๊มมา
อ๋อเหรอลูก
ปกติร้องเพลงด้วยกันบ่อยไหมคะ
ก็บ่อยนะคะ แต่ว่าบางครั้งพี่บางคนไม่อยากร้องหนูก็จะงอนแล้วก็ทะเลาะกันในที่สุดพี่เขาก็ยอมหนูแล้วก็ร้องด้วยกันค่ะ
แล้วตอนปาล์มร้องปาล์มมีความสุขไหมคะโดนบังคับมา
ตอนนี้มีความสุขแล้วค่ะ
มีความสุขแล้วเพราะว่าร้องเป็นแล้ว
พี่เห็นแล้วช็อตสุดท้ายเรายืนเรากอดกัน happy ไหมคะ
ค่ะ
เนาะนี่คือความสุขจริงๆของการร้องเพลงนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ตอนนี้อยู่กับพี่นะคะ ค่ะ
ไม่เสียใจใช่ไหมคะไม่เสียใจ
เสียใจไหมคะ
ไม่ค่ะ
อยากอยู่กับพี่ไหมคะ
ค่ะตอนแรกนึกว่าไม่มีใครหันด้วยซ้ำ
มีพี่หันนะคะอยู่กับพี่นะคะ ขอบคุณค่ะ อะไรค่ะ ระวังลูก
ระวังระวัง
เจอกันนะคะโอ้สู้ปีแรกยันปีนี้ไปลูกไป
คุ้มกำลังสองกำลังสอง
คุ้ม
คุ้ม
เก่งมาก และเพิ่งรู้ความลับอีกอย่างหนึ่งคุณพ่อสัญญาไว้ใช่ไหมถ้าพวกหนูเข้ารอบแล้วเขาจะทำอะไร
เขาจะไปแข่งไว้
คุณพ่อจะไปแข่ง The Voice ผู้ใหญ่ใช่ไหมครับ
ป๋าเครียดเลย
ป๋าเครียดเลยเมื่อกี้ป๋าหันมาบอกปีหน้าต้องไปออดิชั่นนะครับครับผมขอบคุณมากครับ